สเปอร์กำลังเฉิดเพลินๆ ก็โดนระเบิดอัดบ้องหู แพ้รวด วิ้งไปสามนัดติดขวัญเสียกันหมด เข้าโหมดคลาสสิก สลับกันกับซิตี้ที่กลับเข้าสู่เลน เกมยากไม่แพ้ เกมง่ายไม่พลาด แต่สองนัดที่ผ่านมาเล่นเอาเหนื่อยซิตี้แบก feeling แฟนบอลวันนี้ไว้ว่าต้องชนะสถานเดียวตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเป็นรอง แต่ก็ลองได้สเปอร์งัดซิตี้เกมนัวๆที่เพื่อนนอนได้เฮมา preview บรรยากาศก่อนเกมกันนิดนึงครับ เข้าสู่นัดที่ สิบสี่ สเปอร์หายห้าวกลับเล้าเรียบร้อย ฟอร์มเดิมเป็นปกติ ไม่ต้องย้ำนะจ๊ะ ไม่ต้องย้ำนะจ๊ะ คอบอลไก่จ๋าทราบกันดี ตีปีกแป๊บเดียวมาทุกปีชินกันแล้ว วันนี้ลุงอังเก้ที่คว้ารางวัลแท่งเหลืองอาถรรพ์ติดๆกัน เจอปัญหาตัวเจ็บเพียบ แต่ลุงก็บอกว่าจะพาสเปอร์ไปเล่นแบบที่อยากดันเกมบุกเต็มที่ บอกลูกทีมว่าอย่าไปหยอง เจอซิตี้แบบนี้ถ้าไม่บุกแลกก็ม่องเท่งแน่นอน แต่ในรายละเอียดต้องตั้งใจอดทนมีวินัยให้มาก เพราะหลังๆมานี้เล่นเกเร สังเวยใบเหลืองใบแดงกันมาเยอะจัดคริสเตียโรเมโรติดโทษแบน ฟันเดอร์เฟนไม่ได้ลง เกมรับปวกเปียก โดนแซงชนะมาใน สอง เกมหลังสุด สเปอร์จำเป็นต้องวางเอเมอร์สันโรโยเป็นเซนเตอร์ และวันนี้เป็นอีกเกมที่แมดดิสันไม่ได้ลงปั้นเกมรุก กัปตันซอนมีเหนื่อย แต่ที่มานั่งสำรองมีริชาริสัน standby ทางเป๊ปก็พร้อมรับมือ ไม่ไวให้เครดิตลุงแอนว่าทำทีมมีทิศทางที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยส่งบอลกล้าเล่น กล้าบวกตามตามฝีมืออยู่เหมือนกัน และรับประกันแมตช์นี้บันเทิงแน่ซิตี้ส่งหัวรบลงกันพร้อมเพรียง โดกูได้โอกาสลงมาเขย่าขวัญ แต่ปอโลก็พร้อมรับมือ ให้สัมภาษณ์ว่าอยากดวลอยู่เหมือนกัน และจะทำให้เต็มที่ในเกมนี้ เพราะการดวลกับตัวเทพๆมันเป็นเรื่องสวยงามของเกมฟุตบอล ขุมกำลังของซิตี้นอกนั้นเนี่ยมากันครบ อันวาเลส โฟเดน ไบนาโด หน้าเป้าชื่อเดิม เออร์ลิง ฮาแลนด์ ทุกตำแหน่งของซิตี้เนี่ยโคตรแกร่ง พอเปิด line up มาชนกันแล้ว คุยกันเล่นๆว่าวันนี้ซิตี้เนี่ยเป็นต่อในทุกมิติ น่าจะเอาไม่ต่ำกว่า สาม พอถ้ามาเตะที่บ้านเอติฮัดซิตี้ขย่มยับ แอบไปส่องคอมเมนต์ก็พบกับพลังเงียบ โอ้โห แฟนนอนมาให้กำลังใจกันเพียบว่าไก่เพื่อนรัก ไก่ทั้งใจ อะไรวะเนี่ย เกมเริ่มซิตี้กดคันเร่งมิดตั้งแต่เสียงนกหวีดแรก ไล่บทไล่บี้สเปอร์คลองบอลไม่นานก็เสียก่อน ห้า นาทีแรกซิตี้ได้เตะมุม สอง ครั้ง แต่สเปอร์มาแบบเซอร์ไพรส์ครับเคลียร์ลูกเตะมุมได้ปั๊บกระสาดยาวไปให้กัปตันซนวัด speed กับโดกูซนไม่แบ่งใคร แกมมัมเองในคำเดียว ยิงตูมแอเดอร์สันมือแตกเข้าไปเลย สเปอร์นำเฉย หนึ่งศูนย์ ซิตี้ไม่น่าพลาดง่ายๆแบบนี้ โดน counter attack ครั้งแรกก็เสียเลย เพื่อนนอน ลูกนี้เพื่อนายซิตี้อ้องไปแป๊บเดียวแค่ สาม นาทีหลังจากตามสเปอร์ สเปอร์ก็เสียฟรีคิก และนั่นทำให้เกมมันกว่าเดิม สเปอร์ยังดีใจกันไม่เสร็จในเว็บก็เด้งขึ้นแล้ว หนึ่งประตูต่อหนึ่งซิตี้ตีเสมอได้จากฟรีคิกของอันวาเลสเปิดเข้าไปวัดในกรอบบอลสุดท้ายเนี่ยไปตกโดนกัปตันซอนเข้าประตูไป สนไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้เขาเพิ่งยิงซิตี้แท้ๆ แต่กลับมาพลาดทำบอลเข้าประตูตัวเอง เกมเลยครับสเปอร์เสียเพราะสมาธิแตกเมื่อกี้นำอยู่แท้ๆ แล้วก็โดนทันที ระบบระเบียบเกมรับค่อนข้างชุ่ย สิบ นาทีแรกมีสกอร์กันไปแล้วคนละผล เกมวันนี้น่าจะมันหยดติ๋งเร้าใจผู้ชมอย่างที่เป๊ปคาดการณ์ซิตี้ข่มขวัญข่มเหงต่อเนื่องไล่กดดันตั้งแต่แดนบน จนสเปอร์เสียบอลในกรอบตัวเองฮาแลนด์ได้เหนียวไกลในนาทีที่ สิบสอง มันจ่อๆเน้นๆ แต่ฮาแลนด์ยิงออกไปเอง ถ้าฮาแลนด์กดลูกนี้ลงไปเกมน่าจะจบทันที ยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแรกเกมเป็นของซิตี้โดยสมบูรณ์บอลป้วนเปี้ยนในกรอบสเปอร์ซะมาก นั่นทำให้ซิตี้ได้เตะมุมถึง ห้า ครั้ง ซิตี้ยังไม่พลาดแบบโจ่งแจ้ง ยังเหนียวและแน่น สเปอร์กุกกุกกักกักเล่นเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเอง มันค่อมๆไปหมดครับ ถ้าโดนกดหน้ากรอบตัวเองทีไรมีหลอน และจะลกๆกันในทันที แต่ถ้าสเปอร์จะไล่บอลก็ใส่กันสุด ใส่กันเต็มที่ พอรู้ว่าตัวเองเป็นรอง มันก็ต้องพยายามกันให้มากขึ้น แต่รูปเกมเนี่ยต้านซิตี้ยากจริงๆ นาทีที่ ยี่สิบเก้า โดกูได้โซโล่ แต่เขากลับซัดมันเต็มแรงไปหน่อยน้าหางถึงกับพูดออกมาว่าอือหือคานสนันโดกูกดเต็มข้อ แต่มันไปชนกับสามเหลี่ยมนิดเดียว ไม่งั้นเนี่ยสกอร์นี้งามจัด ขณะที่แฟนบอลกำลังครุ่นคิดว่าทำไมวันนี้ซิตี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อย เพราะถ้าเก็บได้สกอร์น่าจะไหลๆไป สามสี่ ลูกแล้ว อย่างไรก็ตามครับซิตี้ก็ขึงต่อได้แบบดุดัน จนกระทั่งความพยายามเป็นผลสำเร็จซิตี้ทะลวงเกมรับที่ยวบยาบของสเปอร์จนได้บอลเริ่มที่โดกูฝากไปที่อันวาเลสจังหวะนี้เนี่ยแผงหลังสเปอร์งงตึบและก็เป็นโฟเดนสอดเข้ามาปิดจ็อบลูกนี้เนี่ยดูเหมือนง่ายๆ แต่มันคือทีมเวิร์กที่สวยงามครับต่อบอลกันโบ๊ะบะจนมันไปจมตะข่าย นี่แหละฟุตบอลที่เรากำลังพูดถึง นี่แหละฟุตบอลของสโมสรระดับแชมเปี้ยนซิตี้ไม่ผ่อนคันเร่ง พวกเขาเริ่มได้ใจจะเอาลูกที่ สาม ให้ได้ก่อนจบครึ่งแรก อันวาเลสได้ซัดไปชนเสาครับ จังหวะต่อมาฮาแลนด์ได้วางเท้ายิงด้วยซ้าย แต่บอลลอยขึ้นไปบนอัฒจันทร์นี่เลยครับ ที่บอกถ้าซิตี้เก็บงานได้เนียน สกอร์ไหลยาวแล้ว สเปอร์ขวัญผวา ขวัญเสีย เล่นไปกดดันไป โดนซิตี้ press ดุดัน จนเสียบอลกันเอง ต่อบอลไม่ได้ครองบอลกันได้แป๊บเดียวซิตี้ก็ล้อมสามล้อมสี่เอาบอลคืนได้อย่างรวดเร็ว สเปอร์เลยต้องพยายามวัดดวงจากการสาดขึ้นหน้าเพียงอย่างเดียว ไอ้ที่จะต่อบอลกันแดนกลางเนี่ยเพื่อขึงเกมนั้นไม่มี ชัดเลยว่าคุณภาพผู้เล่นไม่ถึง สู้ไม่ได้ สู้ไม่ไหว ต้องรับสภาพ ถึงแฟนอาร์เซนอลทุกหมู่เหล่า พูดได้ไหมว่า วันนี้สเปอร์เนี่ยทำเต็มที่แล้ว ครึ่งแรกไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดเท่ากับประตูแรก และประตูที่ สอง ของกัปตันซอน นอกนั้นซิตี้เก็บเรียบอยู่ที่ว่าสกอร์จะไหลไปเท่าไหร่เท่านั้น เปิดครึ่งหลังมาไม่กี่วินาที เจ้าถั่วฝักยาววิคาริโอได้ออกแรงบินเบร์นาโดซินวาได้ปั่นเน้นๆนิดเดียวครับ คือ มึงจะโหดกันไปไหนวะซิตี้ เกมครึ่งหลังสเปอร์เอาไบอันกิวออก ตัวนี้เนี่ยมีแววแต่ความแข็งไม่มีเลย กระดูกบอลยังต้องการแคลเซียมอีกเยอะ ไปพักนั่นแหละถูกแล้ว เป็นฮอยเบียกลงมาแทนส่วนซิตี้ปล่อยเซียนแจ็คกิลิตลงมาแทนโดกู การขยับแบบนี้ของซิตี้น่าสนใจครับเพราะกิลิตมีอะไรเด็ดๆมานำเหนือเสมอบอลดำเนินไปหนึ่งชั่วโมงเต็มยังไม่มีอะไรในช่วงเวลานี้สเปอร์เนี่ยดูต่อบอลกันได้ดีขึ้นแต่ในแดนกลางก็ยังไม่ละเอียดพอหลังชั่วโมงแรกผ่านไปสังเกตได้ว่าสเปอร์กล้าบวกมากขึ้นกล้า skinship มากขึ้นมันคือทิศทางที่ดีแต่ในขณะเดียวกันซิตี้ก็เริ่มเล่นรัดกุมขึ้นและสิ่งที่แฟนอาร์เซนอลเอ้ยแฟนสเปอร์รอมานานก็เดินทางมาถึงครับสเปอร์ที่อดทนกันมานานไล่บทซิตี้จนเสียบอลและซนได้บอลฝากให้โรเซโซย่างสามขุมเข้ามากดเน้นๆบอลกลับมาตึงจัดอีกครั้งหลังจากเหนื่อยไปหลายสิบนาทีสเปอร์ตีเสมอซิตี้ได้ที่ สองสอง เหลืออีก ยี่สิบ นาทีจะหมดเวลาซิตี้ต้องปรับขบวนอีกครั้งเป๊ปถอดโฟเดนออกและเอาลิโคลูอิสลงมาแทนครึ่งหลังสเปอร์ทรงดีขึ้นมันอยู่ที่สมาธิและ stamina เลยครับว่าจะต้านซิตี้ได้จนเสียงนกหวีดสุดท้ายหรือไม่นาทีที่ เจ็ดสิบห้า คำว่าวันนี้ซิตี้เก็บงานไม่เนียนเกิดขึ้นอีกครั้งลิโคได้ cut back มาให้โรดี้จ่อๆแต่มาหลุดกรอบไปนิดเดียวเป็นทางซิตี้แล้วที่เริ่มกดดันพวกเขากำลังครองเกมแต่ดันไปโดนลูกตีเสมอซะได้เหลืออีก สิบห้า นาทีจะหมดเวลาเลยครับเกมกลับมาเข้มข้นอีกครั้งมันเริ่มตึงจนไม่จำเป็นต้องลุกไปปัสสาวะเพราะช่วงเวลานี้ปัสสาวะมันเหนียวไปหมดแล้วนาทีที่ แปดสิบ สเปอร์ทำนบแตกไว้ใจกันในการครองบอลหน้าบ้านตัวเองไปหน่อยโรดี้โชว์งานเข้าบอลแบบหมดจดโรดี้แสดงให้เห็นว่างานระดับโลกมันเป็นยังไงจังหวะนี้บอลทะลักไปหาฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ปาดเข้ามาตรงกลางเป็นกิลิตสอดเข้ามาเก็บงานกิลิตหายแห้งอย่างเป็นทางการแล้วครับเขายิงไม่ได้มาหลายเกมเกมนี้เขากำลังจะเป็นฮีโร่ให้ซิตี้เก็บสามแต้มท้ายเกมซิตี้ปล่อยนาธานอาเก้ลงมากับโควาซิชชัดเจนว่าพวกเขาต้องการสกอร์นี้สเปอร์ยังไม่ยอมแพ้เอาริชาริสันลงแทนบิซูมาที่วันนี้เล่นพลาดนี่คือไพ่ใบสุดท้ายที่จะบอดหรือเบสก็ยังไม่มีใครทราบนาทีที่ เก้าสิบ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทำเอาแฟนอาร์เซนอลได้เฮอีกครั้งไก่ตัวนี้ยังไม่ตายง่ายๆคูรูเชฟกี้สอดขึ้นมาโขกเข้าไปเอดิสันได้แต่มองมันเหนือความคาดหมายวันนี้ไก่จ๋าตายยากตายเย็นตายไม่เป็นหลังจากตายแล้วตายอีกมาสามเกมติดในช่วงทดเวลาเกิดมาม่าอีกครั้งครับไซมอนฮูเปอร์ตัดสินใจผิดพลาดจะเป่าก็ไม่เป่าปล่อยให้เกมของซิตี้เดินต่อเพราะฮาแลนด์ลุกเร็วแล้วเล่นต่อทันทีกีริตได้หลุดแต่แกจู่ๆก็เป่าหยุดเกมบอลของซิตี้จังหวะนี้เนี่ยเลยบูดไปเลยมันน่ากังขามันผิดปกติมันเป็นอีกครั้งที่ตุลาการสนามตัดสินใจผิดพลาด human error แน่นอนพลาดแบบชัดๆแบบนี้ไม่งั้นกิริตได้เข้าไปล่อเป้าแน่ๆและสกอร์ของซิตี้จะนำจนจบเกมแน่ๆครับแฟนซิตี้โห่กันสนั่นฮาแลนด์ก็โคตรไม่พอใจกับจังหวะหัวเสียจนจบเกมสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายครับสเปอร์บุกมายันเสมอได้เหลือเชื่อจังหวะสุดท้ายน่ากังขา มาม่าต้มยำน้ำข้น วันนี้สกอร์ไหล สามสาม สะใจแฟนบอลที่ชอบจำนวนสกอร์สูงๆ การคาดการณ์ของอังเก้ชัดเจนครับ คือต้องกล้าแลกกล้าบวก มันไม่ใช่ว่าฟลุกอะไร พอโดนกดทั้งเกมแทบไม่ได้หายใจ แต่จังหวะจบมันโอเคกว่าซิตี้ควรจะยิงขาดตั้งแต่ในครึ่งแรกแล้ว เพราะวันนี้ซิตี้ก็ยอดเยี่ยมมาก แต่ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับ วันนี้ซิตี้เก็บงานไม่ดี ไม่งั้นเนี่ยสเปอร์เละเทะแน่นอน บอลสนุกจนหน้าเป็นนิ่ว ยิงช่วงท้ายทั้งสองทีมใส่กันเต็มที่ สเปอร์เป็นรอง แต่ก็อยากจะบอกว่าจะลองก็ได้ ช่วงแพ้ สาม เกมติด เม้นมากันเพียบว่าทำไมไม่ทำของสเปอร์บ้าง แพ้แล้วอย่างเงียบ แพ้แล้วพูดบ้าง เอาจริงๆ ก็รอทำแพ้สี่เกมติดนี่แหละ แต่พอดีว่ามันรอดนะครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ